2025 นะครับเป็นปีที่ผมเจอกับอะไรหลายอย่างมาเยอะมากนะครับทั้งในชีวิตจริงแล้วก็ทั้งในแง่ของในเกมด้วยนะครับในเกมเองเนี่ยปีนี้เป็นปีที่ผมต้องพูดเลยว่าเป็นปีค่อนข้างประหลาดนะเพราะว่าทั้งทุกเกมเนี่ยผมพูดไม่ใช่แค่เกมเดียวนะครับหลายๆเกมเนี่ยมีการเปลี่ยนแปลงอะไรที่ค่อนข้างเยอะมากทำให้ผมประหลาดใจมากๆนะครับผมและวันนี้นะครับผมเราก็จะทำเหมือนแบบปีที่แล้วนะครับเป็นประเพณีไปแล้วนะครับกับการมาส่องคลังประจำปีของ 2025 แต่ครั้งนี้นะครับผมจะมาพูดถึงความประทับใจของแต่ละเกมด้วยว่าในปี 2025 นี้มีอะไรบ้างนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับโดยเราเริ่มเกมแรกที่เกม และเกมแรกของเรานะครับผมก็คือ Cookie Run Oven Break นั่นเองนะครับ ถ้าให้ผมพูดจากใจเลยนะครับปีนี้สำหรับ Cookie Run Oven Break ถือว่าเป็นปีที่ค่อนข้าง จะว่ายังไงดีค่อนข้างประหลาดเนาะนะครับผมมันก็เป็นปีที่แปลกดีนะครับเพราะว่า ถ้าเราลองย้อนกลับไปดูเนี่ยCookie Run Oven Break นะครับผมจริงๆแล้ว format คุกกี้มันก็ยังคงคล้ายๆเดิมแหละนะครับผมแต่สิ่งที่มันเพิ่มขึ้นมามันคือคุกกี้ special นะครับผมที่มีค่อนข้างเยอะ collab ปีนี้นะครับผมมีถึง2ครั้งนะครับผมแล้วไม่ใช่คำว่า2ตัวนะมีถึง2ครั้งด้วยกันนะครับผมก็คือมี collab กับตัวTeeny Ping นะครับผมแล้วก็อีกอันนึงคือ collab คู่กับตัว Powerpuff Girl ที่เพิ่งผ่านไปที่เพิ่งจบไปนี่เองนะครับผมมันเลยทำให้ผมรู้สึกประหลาดใจมากเพราะว่าเราได้ collab ที่เป็น collab กับสื่ออื่นๆกลับมาในรอบหลายปีเลยนะครับผม ถ้าเอาแบบว่า collab ที่มีกิจกรรมในเกมเลยนะครับผมที่แบบว่ามันมีเป็นอีเวนต์พิเศษของตัวเองเนี่ยครั้งล่าสุดคือ Kitty นะครับผม Hello Kitty ซึ่งมันตั้งแต่ปีเท่าไหร่แล้วว่า 2018 มั้งถ้าผมจำไม่ผิดนะน่าจะประมาณ 2018 นะครับผมซึ่งมันก็ประมาณ กี่ปีแล้วประมาณ 7 ปีได้แล้วนะครับผมก็กลับมา collab อีกครั้งหนึ่งในรอบ 7 ปีแล้วนอกจากนี้นะครับผมเรายังได้ collab ครั้งที่ 2 ท้ายปีด้วยอีกต่างหากกับตัว Powerpuff Girl ซึ่งผมพูดจากใจเลยนะครับผมว่าผมไม่คิดเลยว่าเราจะได้ collab 2 ครั้งนะครับคือไอ้ collab กลับมาในรอบหลายปีอันเนี้ยผมค่อนข้างว้าวแล้วก็รู้สึกไม่แปลกใจเพราะว่าเอากลับมาเถอะแต่ว่าการกลับมาถึง2ครั้งเนี่ยอันนี้ผม อึ้งจริงๆครับแล้วก็ที่สำคัญที่สุดนะครับผม คุกกี้ collab พวกนี้นะครับผมคุณสามารถหาฟรีได้ทั้งหมดเลยนะครับเพราะว่าตัวคุกกี้พวกนี้นะครับผมมันเหมือนกับเรา feel เหมือนกับเราเล่นพวกแบบว่าเหมือนเราได้โบชัวจากงานมาแล้วมันให้เขาให้เราไปเก็บตัวสแตมป์ เก็บที่เก็บสแตมป์มานะครับเราไปเล่นตาบูธให้มันได้สแตมป์ครบแล้วคุณก็ได้ของรางวัลไปเลยนะครับโดยที่คุณไม่ต้องไปจ่ายตังค์อะไรเพิ่มเติมซึ่งถือว่าเป็นเรื่องที่ดีมากๆนะครับผมเพราะว่าตัว Teeny Ping ผมจำได้ว่าผมก็ไม่ได้เติมเลยนะครับ Teeny Ping ผมเองก็เขาเรียกว่าค่อนข้าง แลกฟรีมาหมดเลยนะครับแต่ skin ที่ผมไม่มั่นใจจริงๆว่าผมได้ฟรีมาหรือยังไงนะครับส่วน Powerpuff Girl นะครับผมเรารู้กันอยู่แล้วว่าได้ฟรีไม่ได้นะครับผม skin ต้องเติมอย่างเดียว ซึ่งก็แอบเสียดายนิดหน่อยนะครับผมเพราะว่าเขาน่าจะแจกฟรีให้อย่างน้อยสัก skin หนึ่งแต่ว่าไม่เป็นไรก็ถือว่าว้าวมากๆแล้วแค่นี้ก็ว้าวแล้วนะครับผมทั้งคุกกี้ทั้งเพชรเวลตันได้ นะครับทีนี้ในส่วนอื่นๆนะครับก็จะมีตรง patch ของตัวเจ้า ลำไยกับลิ้นจี่นั่นแหละนะครับที่ทำให้ผมรู้สึกว้าวอีกเหมือนกันนะครับผมเพราะว่าตัวลำไยกับลิ้นจี่นะครับผมเป็น patch มหากาพย์มังกรที่ดำเนินมายาวถึงกี่ปี 7 ปีป่ะนะครับผมก็คือตั้งแต่ปี 2019 นะครับแล้วก็ยิงยาวมาไม่ 7 ปีดิ6 ปีเนาะ ยิงยาวมาตั้งแต่ปี 2019 นะครับผม patch แก้วมังกร แล้วก็มาจบที่ปี 2025 นะครับผมซึ่งก็ถือว่าเป็นการปิดตำนานมังกรไปนะครับแล้วก็เป็นครั้งแรกเลยมั้งถ้าผมจำไม่ผิดที่เนื้อเรื่องเกมต่อกัน2 patch ติดกันนะปกติแล้วเกมจะไม่ค่อยต่อเนื้อเรื่องกันขนาดนั้นนะครับผมเนื้อเรื่องจะแบบว่ามันจะมีครึ่งแรกกับครึ่งหลังใช่ไหมแต่ว่าตัวเนื้อเรื่องของมังกรเนี่ยนะครับมันครึ่งแรกไปแล้วนะครับผม แล้วเราก็มีครึ่งหลังอีกทีหนึ่งนะครับมีเจ้าคุกกี้นายเนตนะครับผมที่เป็นเนื้อเรื่องครึ่งหลังอีกทีหนึ่งซึ่งก็ถือว่าเป็นอะไรที่ค่อนข้าง ว่าไงดีค่อนข้างแปลกเนาะนะเพราะว่าเกมปกติไม่ค่อยทำเนื้อเรื่อง2 patch ติดกันนะครับผมจะเป็นเนื้อเรื่อง patch เดียวมีครึ่งแรกครึ่งหลังนะครับแต่อันนี้เป็นเนื้อเรื่อง2 patch เพราะฉะนั้นก็ถือว่าค่อนข้างใหญ่อยู่พอสมควร แล้วก็เราได้ตัว legend ใหม่นะครับผมเป็นเจ้าลัทธิมารดำก็ถือว่าค่อนข้าง เป็นการปูเนื้อเรื่อง legend ใหม่เนาะนะครับผมเพราะว่าเป็นสัตตาวุธอย่างเจ้าคุกกี้ตัวมาล่าสุดนะครับณวันที่ผมถ่ายเนี่ยวันที่ 30 ธันวาคมนะครับผมก็จะมีคุกกี้ดาบเงาบาไผ่ที่ มีเป็นคุกกี้เป็นหนึ่งในคุกกี้สัตตาวุธที่ค่อนข้างเก่งมากๆนะถ้าตามเนื้อเรื่องนะครับผมซึ่งก็เป็นการเปิด line up legend ใหม่นะครับผมเราก็ต้องรอดูกันว่าจะเป็นยังไงต่อนะครับส่วนในเรื่องของ กล่อง ID คลัง ID ผมณตอนนี้เนี่ยสำหรับตัวคุกกี้รันมีอะไรพูดไม่ค่อยเยอะนะครับผมเพราะว่าทุกครั้งที่มีคุกกี้ใหม่มาผมไม่มีปัญหาในการอัพอยู่แล้วนะครับผมสามารถทำคุกกี้ใหม่ตันได้แล้วเพราะว่าเป็น ID end game อ่ะนะมันไม่ค่อยมีอะไรอยู่แล้วนะครับผมที่มีปัญหาก็มีแค่เจ้าตัว legend ตัวใหม่นั่นแหละนะครับผมที่ ต้องเรียกว่า มันมีปัญหาเรื่อง candy นะครับผมเพราะว่าหลายๆคนต้องฟาร์ม candy ใช่ไหมนะครับผมแล้วตัว legend รอบเนี้ยปล่อยมาค่อนข้างถี่ถ้าใครหลายๆคนสังเกตนะครับผมเนี่ยในเจ้าลัทธิมันดำมาเสร็จปุ๊บนักทอฝันมานะครับนักทอฝันสำหรับคนที่ทำตันไปแล้วอาจจะไม่ค่อยมีปัญหาเท่าไหร่แต่สำหรับคนที่ยังทำไม่ตันอันเนี้ยมีปัญหาแน่นอนนะครับผมเพราะว่า คุณต้องทำ2ตัวแล้วพอทำนักทอฝันตันสักพักหนึ่ง ดาบเงาบาไผ่มาอีกครับคนที่มีปัญหาคือจะมีปัญหาเรื่องตัววัตถุดิบ candy เนาะนะผมเพราะว่าตัวตู้ส่วนผสมนะครับหลายๆคนจะไม่มีเจ้าตัวนี้นะครับผมผลึกน้ำตาลเพชรเพราะว่าคุณต่อให้คุณวิ่งตีบอสทุกวันนะครับคุณวิ่งตีบอสทุกสัปดาห์นะครับผมคุณเหนื่อยทุกสัปดาห์เนี่ยยังไงคุณก็ยังได้ตัวส่วนผสมมาไม่ครบแน่นอนนะครับผมเพราะคุณต้องไปตามหาไอ้เจ้าอะไรนะ ไอ้เจ้าส่วนผสมที่เป็นของตัวไอ้นี่อีกนะครับผมของตัวดาบเงาปลาไผ่ นะครับซึ่งมันได้จาก raid boss เท่านั้นด้วยนะครับแล้วกับตัวกระปุกหมีซึ่งกระปุกหมีนี่ก็ดวงล้วนๆอีกนะเพราะฉะนั้นแล้วก็ต้องทำใจตรงนี้ส่วนหนึ่งนะครับผมแต่สำหรับผมแล้วผมไม่ค่อยมีปัญหาเรื่องนี้ละนะครับผมก็คือแบบ เราก็มีร้านนะครับร้านดีๆที่เขาไม่ได้สปอนเซอร์ ไม่ได้สปอนเซอร์ผมมาให้พูดในคลิปนี้แต่อย่างใดนะครับผมกับร้าน Cookie Land Shop นะฮะแหมร้านนี้นะครับผมทำให้ผมเติมแล้วก็ ลดราคาไปค่อนข้างเยอะนะครับทำให้ผมสะดวกสบายกับการเติมตัว candy วิเศษมากๆนะครับผมอันนี้ก็ยังไงก็ต้อง เขาเรียกว่าขอบคุณเป็นการส่วนตัวนะครับกับร้าน Cookie Land Shop นะครับใครไม่รู้จะเติมยังไงนะครับผมอยากเติมให้ราคาถูกนะครับผมแนะนำ Cookie Land Shop เลยนะครับผมเป็นร้านที่เรียกว่ายืนหนึ่งเรื่องของการเติม Cookie Run Oven Break มากๆนะครับผมใครอยากเติมใครอยาก ประหยัดราคาอยากเก็บตังค์ไปกินข้าวอีกสักมื้อหนึ่งหรือ2มื้อนะครับผมเติมกับ Cookie Land Shop ได้นะครับผมแล้วคุณก็จะได้ส่วนลดแบบเบิ่มๆเลยนะครับผมโอเคเรากลับมาที่ Oven Break กันก่อนนิดนึงนะครับผม Oven Break ผมคงหมดแล้วไม่ค่อยมีอะไรให้พูดนอกจากเรื่องที่ว่าตัวคุกกี้มันเขาเรียกว่าวนอยู่แค่นี้แหละนะครับผมคือมันอัพ มาแต่ละทีผมก็สามารถทำตันได้ถ้าเกิดมันเป็นพวกแบบ epic ธรรมดานะครับผมแต่ถ้าเกิดเป็น legend ก็อาจจะมีปัญหาหน่อยนะครับผมเพราะว่าเราจะมีปัญหาเรื่องของตัว candy นิดหน่อยนะครับซึ่งผมจริงๆไม่ค่อยซีเรียสมากแล้วนะครับผมเพราะว่าตัว candy ของตัว legend เนี่ยคือ ผมถ้ามากูก็เติมให้อะแต่ว่าเรื่องเพชรเรื่องคุกกี้อะไรเงี้ยผมอัพเต็มได้อยู่แล้วเพราะว่ามันมีเพชรให้ตันตลอดเวลาอยู่แล้วนะครับผมสำหรับ Cookie Run Oven Break ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเราไปต่อกันกับเกมต่อไปนะครับซึ่งก็คือ และเกมที่2ของเรานะครับผมก็คือเกม Dokkan Battle นะเองนะครับผมเกมที่เป็นอีกเกมคู่บุญของช่องเรานะครับผมเกมนี้นะครับผมต้องพูดเลยว่าณตอนนี้ผมมีเพชรอยู่200กว่าเม็ดนะครับผมสภาพคือเปิดตู้แบบสเปะสปะมากๆนะครับผมเลยมีเพชรอยู่ประมาณนี้แต่ผมคิดว่าปีใหม่แล้วน่าจะได้อีกนะครับผมแล้วก็คิดว่ามีเพชรพอเปิดตู้ฉลองอยู่แล้วนะครับผมยังไงก็มีพอเพราะว่าผมมีตัว รายเดือนเติมไว้ด้วยนะครับทีนี้นะครับเดี๋ยวผมจะให้ดูกล่องคลังไอดีผมนะครับปี 2025 สำหรับตัวโดคันก็ถือว่าเป็นอีกปีที่ประหลาดเหมือนกันนะครับผมเพราะว่าปีนี้เป็นปีที่ต้องพูดเลยว่า ตัว ตู้เกมปล่อยอะไรแปลกๆมาหลายอย่างนะอย่างเช่นตัวฉลองเนี้ยแล้วก็มีตัวเป็น banner นะครับตัวละครที่อยู่ในตู้เนี่ย6ตัวนะเป็นตัว headliner 6ตัวเลยนะครับแล้วก็รวมถึงทั้งตัว Global Dokkan Campaign ปีนี้เองก็ปล่อยมา5ตัวนะครับรวมกับ Part Extra อีกนะครับผมที่เป็น LR ก็มาอีกตัวหนึ่งก็เป็น5ตัวนะครับแล้วนอกจากนี้ตัวธนปตะเองนะครับผมก็ เรียกว่า ค่อนข้าง ประหลาดนะมาเป็นตัวร้ายเนาะปีนี้นะครับผมก็ถือว่าค่อนข้างแปลกอยู่พอสมควรนะครับเดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับผมสำหรับตัวคลังไอดีผมเราดูล่าสุดคือเมื่อตอนไหนนะเราไล่ตั้งแต่ฉลองเลยแล้วกันนะครับผมฉลองครบรอบนี่นะครับนะครบหมดนะครับผมมีเบจิโต้เขียวนะครับมี โกคูเบบูนะครับเรามีใครอีกเรามีนี่โกคู4นะครับมีโกอิต้าฟ้านะครับ มี เขาเรียกนะโกฟีดนะครับ โกฟีดฟีดโกคูนะครับผมตัวสีม่วงมีโกฮังนะครับโกฮังตัวนี้ลุ้งแล้วนะครับผม คือตอนอยู่ตู้ฉลองไม่ลุ้งหรอกนะครับมาลุ้งตอน เมื่อประมาณไม่กี่สัปดาห์ที่ผ่านมาที่ผมแลกตั๋ว Summon Point นะเพราะผมอยากได้โบลี่นะไปเปิดตู้ Carnival ได้มาจะลุ้งเลย นะครับ แล้วก็ไอ้2ตัวนี้ผมคิดว่าน่าจะเป็นครั้งแรกที่ผมได้นะครับผมสำหรับตัวโบลี่นะฮะโบลี่เองก็เป็นตัวละครที่ตอนช่วง 9 ปีนะครับผมตอนที่เป็น Worldwide Celebration ปีที่แล้วเนี่ยผมไม่ได้เลยนะรู้สึกผมไม่ได้โบลี่เลยนะครับผมเพราะฉะนั้นมารอบนี้ผมก็เลยได้โบลี่มานะครับผมโบลี่ม่วงปลดทาง1ส่วนโบลี่เขียวไม่ปลดนะครับแล้วก็ตัวละคร ไดมะได้มาเพิ่มเหมือนกันนะครับผมได้มีตัวนี้ด้วยได้หลอดสลักมาเพิ่มด้วยนะครับ Golden Week นะครับผมเปิดเหมือนกันนะครับได้ ฮิตกับตัวโกคูมาฮิตกับโกคูตอนนั้นไม่ปลดทางเลยนะผมเพิ่งมาปลดเอาตอนตู้โกคูไดมะ4นะครับนี่ได้โกริโอมานะครับผม แล้วก็ไอ้พวกนี้นะครับทั้งหมดเลยนะทั้งตัวเถาไปไปทั้งตัว คาลิฟูล่าเนี่ย ได้จากตัวทั้งนั้นเลยนะครับได้จากตัวทั้งนั้นหมดเลยเพราะฉะนั้นแล้วผมก็เลยอึ้งเหมือนกันนะครับผมว่าทำไมกูดวงดีอะไรขนาดนี้นะครับพอเข้าสู่ช่วง Global Dokkan Campaign เองนะครับผมก็ได้ตัวละครครบเหมือนกันนะปีนี้เป็นปีเดียวเลยมั้งที่ผมได้ตัวละครจากกิจกรรมใหญ่ครบหมดนะครับมีโกคูบูนะครับผมมี โรเซ นะครับมีนี่อันนี้อึ้งเหมือนกันนะครับมาจากไหนก็ไม่รู้นะครับผมเทนชินฮังตัวสีแดงนะครับผมเพิ่งเข้าตู้ไปเมื่อประมาณก่อน Global Dokkan Campaign ประมาณตู้เดียวเองมั้งมาเฉยเลยนะครับซึ่งก็ว้าวมากๆนะครับผมพอเข้าสู่ part 2นะครับผมเรามีโกเจต้า4กับตัวไอ้นี่นะครับโอเมก้าเชนลอนนะครับผมซึ่ง โอเมก้าเชนลอนเนี่ย ผมแลกมาส่วนโกเจต้า4ผมได้จากตั๋วนะครับ ว่าเลยทำให้ผมได้ครบหมดนะครับ เราขยับมาอีกเป็นธนปตะนะครับผม จริงๆต้องมีก่อนธนปตะเพราะถ้าผมจะไม่ผิดไม่ชัวร์นะครับแต่ว่าธนปตะได้โกฟีดมานะครับผมอันนี้เปิดไป1 rotation ออกเหมือนกันนะครับผมหลังจากที่ผมได้จากเซิร์ฟยุ่นในคลิปไปนะครับมีได้มาเพิ่มเหมือนกันส่วนเบบี้หลุดนะครับผม เบบี้พี่น้องไอ้คู่พี่น้อง LR หลุดเหมือนกันนะครับผมไม่ได้มาส่วนมังงะผมไม่เปิดสักตัวเลยนะครับผมข้ามหมดเลยนะครับผมเอาแค่โกคูตัวฟรีตัวนี้มานะครับแล้วก็ตัวไดมะเองได้นะครับผมได้โกคูซูเปอร์ไซย่า4ไดมะมาตัวนี้นะครับผมแล้วก็ผมเปิดก่อนผมเปิดตัวไอ้นี่ไปนะผมเปิดตัวโกม่าไปไม่ออกเหมือนกัน นะครับผมแล้วก็มาตัว หมายเลข16นะครับตัวคอนเฟสหมายเลข16เปิดก็หลุดเหมือนกันนะครับแล้วก็มีมาได้ล่าสุดก็คือตรงนี้นะครับคือผมเปิดทุกตู้เลยผมพูดตรงๆก็เปิดแม่งทุกตู้เลยจริงๆนะครับผมมาได้ตัวนี้ตอนช่วงเปิดไป ประมาณ300เมตรมั้งได้มานะครับผมแล้วพอมาซูเปอร์ฮีโร่ผมก็ข้ามไปอย่างที่เห็นนะครับผมไม่เปิดเลยแล้วก็ตัวมีโดคันเฟสที่ได้มาเพิ่มเติมก็มีตัวนี้นะครับผมตัวโกคูตัวนี้ผมไม่ได้นะครับจากตัวไซยาเดย์ผมก็มาได้เอาจากตู้โกคู โกคู4ไดมะนะครับผมใช่ใช่แล้วก็ตัวพิกโกโลตัวนี้ก็ได้จากตัวนี้เหมือนกัน นะครับผมได้จากตัวตู้ไดมะเหมือนกันนะฮะ มีหมายเลข10หมายเลข17ตัวนี้นะครับตัวข้างตู้ของหมายเลข16นี่ผมก็ได้มาจากตู้หมายเลข16นะครับผมก็ถือว่าค่อนข้างโอเคแหละนะครับผมแต่ว่าก็เสียดายที่ไม่ได้ตัวหมายเลข16มาซับทีม Android เพิ่มนะครับผมซึ่งก็เนี่ยประมาณนี้แล้วกันนะครับผมสำหรับโดคันก็เพชรประมาณ215แล้วผมคิดว่าน่าจะมีถึง800ก่อนเข้าสู่ช่วงฉลองนะครับผมเพราะว่าเดี๋ยวตัวเกมมีแจกเพิ่มอีกตอนช่วงปีใหม่นะครับผมแล้วมี EZA อีกมีด่านใหม่มีนู่นมีนี่อีกนะครับผมยังไงผมว่าก็มีถึงอีกมีเขาดาวก่อนเข้าช่วงฉลองครบรอบ11ปีอีกนะเพราะฉะนั้นแล้วเดี๋ยวเรารอดูคลิปกันได้เลยนะครับผมสำหรับตัวเกมนี้นะครับผมเพราะว่าเดี๋ยวตัวสิ้นปีนะครับผมไม่ใช่สิ้นปีสิ้นเดือนมกราเดี๋ยวเราก็ได้มาเปิด ฉลองครบรอบ11ปีอีกซึ่งเราก็ไม่รู้ว่ารอบนี้จะเป็นตัวอะไรนะครับผมจะเป็นตัว ไดมะนะครับโกคูซูเปอร์ไซย่า4ไดมะหรือว่าจะเป็นเบจิต้าซูเปอร์ไซย่า3อีกหรือเปล่านะเป็น LR ตัวร่างโตหลังจากที่เรามีร่างเด็กมา2ตัวแล้วนะครับผมเราก็ต้องรอดูกันไปนะครับผมสำหรับโดคันมีประมาณนี้นะครับผมเดี๋ยวเราไปต่อกันกับเกมที่3นะครับผมซึ่งก็คือ และก็สู่เกมที่ผมแทบจะเรียกว่าเป็นเกมตายแล้วนะครับผมกับ Honkai Star Rail กันนะครับผมกับเกมนี้นะครับผมหลายๆคนน่าจะเห็นจากคลิปไอ้นี่ไปแล้วนะผมคลิปที่ผมกดตู้ดาเลียไปแล้วนะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมให้ดูเราดูจากไหนได้บ้างเราดูจากตรงตัวละครไหมนี่นะครับอ้าวแม่งเดี๋ยวนี้ เราเรียงตามวันปล่อยไหมไม่ได้อีกนะครับโอเคสำหรับตัว Honkai Star Rail นะครับ ต้องบอกเลยว่าเราเผชิญ จนเจออะไรมาก็ไม่รู้เต็มไปหมดนะครับผมตั้งแต่หลังเข้า 3.0 ปีนี้มานะครับผมจริงๆมันเข้ามาตอนท้ายปีนะ 3.0 ของท้ายปีของปีที่แล้วนะครับผมซึ่ง เราได้เจอกับ Amphoreus ไปแบบจัดหนักจัดเต็มมากนะครับผมพูดตรงๆจากใจเลยนะครับว่า Amphoreus เป็นดาวที่ทำให้ผมเปิดแม่งทุกตู้เลยจริงๆนะครับผมเพราะว่า meta แม่งขยันเปลี่ยนเหลือเกินนะครับตั้งแต่ 3.1 มานะครับ 3.0 มาเป็นเฮอร์ต้าก่อนถูกไหมนะเพราะ 3.1 มาผมก็เปิดอีกนะครับนี่ทิปปี้นะครับ 3.2 มานี่ฮะน้องข้าวนะครับ 3.3 มานี่ครับไฮยาซีนนะครับและ 3.4 มาตัวไหนครับทุกคนนี่ครับ ใช่ไหมใช่ถูกแล้วนะครับผมไฟนอลนะครับแล้วมา 3.5 นี่ยังมีโอกาสได้พักบ้างนะครับผมเพราะผมหลุดซิลิด้าไปนะครับผมพอมา 3.6 นะครับนี่ฮะเอเวอร์ไนท์ 3.7 นี่ครับไซรีนกูกดบุทุกตู้จริงๆนะเนี่ยแล้วมา 3.8 นะครับผมก็เป็นดาเลียนนั่นเองนะครับคือ จากใจจริงๆนะแม่งเป็นเกมที่ meta แม่ง shift แบบไวแบบไวชิบหายไววอดมากๆนะครับผมคือเดี๋ยวแป๊บเดียว meta แม่งเปลี่ยนเป็นทีมนู้นทีมนี้แล้วมาการมาของไซรีนเนี่ยก็คนก็ดราม่ากันเยอะมากๆนะครับผมว่าโอ้ยไซรีนกากไซรีนอย่างงู้นอย่างนี้ไม่เก่งเล่นนอกทีมวีรชนไม่ได้อีกนะครับโอ้โหหนักเลยทีนี้นะครับก็เลยทำให้เป็นปีที่ค่อนข้างวุ่นวายของตัว ของตัวรางดาวมากๆเลยนะ ปีนี้นี่มีอะไรหลาย ๆ อย่างเกิดขึ้นเยอะมาก
この物語にはやっぱりハッピーエンドが似合うわ。
แล้วไหนจะเรื่องของเนี่ยไอ้ตัวนี้เนี่ยแหละ นะครับนี่ Happy End เนี่ย Happy End ของไก่ย่างเนี่ยนะครับผมเขียนบทมาจนถึง 3.7 นะครับโอ้โหมหากาพย์จริง ๆ นะครับผมปีนี้เป็นปีที่ดุเดือดของรางดาวมากๆนะครับผมซึ่งณปัจจุบันนี้ตอนนี้นะครับผมก็มีเพชรอยู่ 2,900นะครับยังมีไม่ค่อยเยอะมากนะครับผมเพราะว่าหนึ่งเลยคือเกมมันไม่ได้แจกอะไรเพิ่มด้วยนะครับผมแล้วตอนนี้คือแบบว่าหมดแล้วเนี่ยนะครับผมเหลือแค่ต้องรอช่วงครึ่งหลังปะ ไม่เรียกว่าครึ่งหลังไม่ได้ต้องเรียกว่าช่วงที่2นะครับผมเป็นช่วงองค์ที่2ก่อนที่เราจะเข้าสู่ตู้ rerun ของตัว Phainon กับใครบ้างนะ Phainon My Day แล้วก็ Cipher ป่ะถ้าผมจำไม่ผิดใช่ไหมนะครับเราต้องรอกันอีกนะครับผมหรือเปล่าหรือช่วงที่3แล้ว2หรือ3 2นะครับผมเพราะตอนนี้ยังเป็นดาเลียอยู่นะครับก็ รอยาวๆกันไปนะครับผมเพราะว่าเกมประกาศแล้วนะครับผมว่าจะมีการเขาเรียกว่าเลื่อน patch 4.0 ไป จนถึงนู่นเลยครับกุมภาพันธ์นะครับผมเพราะฉะนั้นเรารอกันอีก 1 เดือนยาวๆนะครับผมกว่าจะได้เล่นตัว patch ใหม่นะครับผมและตอนนี้ก็คือยังไม่มี Drip Marketing ออกมาเลยนะครับผมณวันที่ผมถ่ายอยู่นี้นะตอนนี้นะครับผมเลยไม่รู้ว่าตัวละคร 4.0 จะเป็นตัวอะไรนะครับผมเราก็ต้องรอดูกันไปนะครับรังดาวจริงๆมีแค่นี้แหละผมไม่มีอะไรให้พูดเยอะแล้วครับเพราะว่ามันหมดแค่นี้จริงๆนะครับผมคือไม่มีอะไรให้พูดเลยนอกจากว่าดาเลียทำอะไรได้บ้าง ซึ่งเราจะไม่มาเจาะลึกตรงนี้นะครับผม ID ผมก็ ตัวละครมีประมาณนี้นะครับผมถ้าจะให้ดูอีกก็มีเรื่องอะไรมีเรื่องของ LC LC ก็ ประมาณนี้ครับก็ไอเนี่ยมาตามมาหลอกหลอนเก่งเหลือเกินนะครับ Sleep Like Dead เนี่ยแม่งมา 3-4 อันแล้วนะครับผม ก็หมดแล้วนะครับผมส่วนเรื่อง Artifact ผมส่วนเรื่อง Relic ผมก็ไม่ค่อยซีเรียสมากนะครับผมทำบ้างไม่ทำบ้างแล้วแต่ตัวนะครับผมบางตัวก็ปรับ sub stat บ้างอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมก็มีบ้างแต่ว่าบางตัวก็ทิ้งไว้นะครับผมแต่ตอนเนี้ยคือที่ผมมา priority หลักๆเลยก็จะเป็นตัว Firefly นะครับผมที่ผมพยายามดันเบรกให้ได้เยอะนะครับซึ่งตอนนี้ก็277ก็ถือว่าค่อนข้างเยอะเกินตามมาตรฐานแล้วนะครับผมเพราะว่าเราต้องกลับผมต้องกลับมาชุบทีมเบรกนะครับเพราะว่าดาเลียมันชุบทีมเบรกได้จริงนะครับผมซึ่งก็ถือว่าดีมากๆนะครับผมประมาณนี้แล้วกันนะครับผมสำหรับ Honkai Star Rail นะครับผมสำหรับเกมตายที่เรารักนะครับผมแต่เกมมันไม่เริ่มจะไม่รักเราแล้วนะครับอ่ะสำหรับรางดาวเป็นประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเราไปต่อกันกับเกมต่อไปนะครับผมซึ่งก็คือ และเกมต่อมานะครับผมก็คือ Genshin Impact นั่นเองนะครับ นี่เป็นเกมที่ผมต้องพูดตรงๆเลยว่า ค่อนข้างทำให้ผมประทับใจขึ้นนะจากปีที่แล้วเพราะว่าปีที่แล้วก็ประทับใจนะเพราะว่าเป็นในเรื่องของฟอนเทนใช่ไหมก่อนจะเข้าสู่นัดรัน นะครับซึ่งในเรื่องของฟอนเทนจริงๆแล้วก็ถือว่าทำค่อนข้างดีแล้วนะครับผมอ่ะแล้วทีนี้พอเข้ามาสู่ช่วงของนัดรันเนี่ยก็เรียกว่าทำเนื้อเรื่องออกมากระชับขึ้นนะครับ Genshin นี่เป็นเกมที่ผมมองว่าในแง่ของการพัฒนาเรื่องของบทหรือเนื้อเรื่องเนี่ยทำออกมาได้ค่อนข้างดีสุดแล้วนะครับผมทำให้ผมได้เห็นพัฒนาการได้ค่อนข้างเยอะที่สุดแล้วนะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยมันเลยเป็นเกมที่ผมกลับมาเชื่อมืออีกครั้งแล้วก็กลับมาเล่นค่อนข้างบ่อยพอสมควรนะครับอย่างปัจจุบันนี้นะครับถ้าให้เราดูเรื่องของตัวละครใช่ไหม ตัวละครจริงๆแล้วก็ มันเริ่มตั้งแต่ตัวไหนผมไม่มั่นใจอะแต่ว่าตัวละครนะครับผมก็มีเปิดไปค่อนข้างเยอะนะอย่างตัวละครนัดรันเนี่ยผมเริ่มจากโมไลนี่ก่อนนะครับคินิชผมข้ามไปไม่ได้เปิดนะครับมีใครวะผมลืมแล้วจำตัวละครนัดรันไม่ค่อยได้แล้วนะครับผม แล้วก็ตัวละครที่แบบมีอีกมีมาวิก้าพวกเนี้ยนะครับมีชิโรเนนอันเนี้ยผมก็เปิดมานะครับผมแล้วก็มีของ มีของแพทมีเนี่ยมีสเกิร์กนะครับมีเอสคอฟเฟียพวกนี้ผมก็เปิดมามีเนี่ยชิทาเลียนนี่ผมเปิดมาตอน rerun นะครับผมแล้วก็ ตัวละครอย่างชื่ออะไรนะผมลืมแล้วตัวที่เป็นปืน ลมอยู่ข้างล่างเลยมีไหมไม่มี ไม่ได้โอเคไม่เป็นไรนะครับแต่ว่านั่นแหละผมก็ไม่ได้เปิดนะครับคือ rerun มาพร้อมกันป่ะถ้าผมจำไม่ผิดไม่ชัวร์นะผมแต่ว่าตัวละครปืนลมไอตัวหนึ่งที่เป็นตัวของนัดรันที่แบบว่าเป็นคาวบอยไม่ใช่คาวบอยเรียก cowgirl ไหมนะครับเรียกว่าเป็นตัวละครผู้หญิงแล้วกันนะครับผมที่ใช้ skill ขี่ปืนผมลืมชื่อแล้วอ่ะลืมชื่อจริงๆนะเนี่ย ลืมชื่อจริงๆตอนแรกจะเปิดแล้วก็เปิดไปแล้วด้วยไม่ออกนะครับผมก็เลยเก็บไว้ให้ฝั่งนอตไคเลยซึ่งนอตไคนะครับปัจจุบันเราอยู่กันที่ patch ลูน่า3นะครับผมซึ่งก็ประมาณ3 patch แล้วใช่ไหมนะครับผมเรามีผมเปิดเรามานะครับเนเฟอร์ตามในคลิปที่เห็นนะครับผมโอกาสที่จะได้คว้าแสงดาวก็ได้มาแล้วนะครับแต่ตัวละครอย่างดูลินผมไม่ได้เปิดมานะครับเรียกว่าเปิดแล้วไม่ออกดีกว่านะครับเพราะว่าผมกดไปประมาณ60 roll แล้วนะครับ10 11 12เนี่ยเกือบจะ10 roll แล้วเกือบจะ60 roll แล้วนะครับกดไปประมาณ66นะครับผมยังไม่มาผมก็เลยพอแล้วหยุดแล้วนะเพราะว่าผมจะเก็บเพชรที่เหลือไว้ให้โคลัมบีน่าซึ่งปัจจุบันก็มีทั้งหมด16 roll แล้วก็ 12,768 เพชร
行く先は決めたか？
นะครับ ก็ถือว่า
それとも
ผมค่อนข้างพร้อมแล้วนะครับผมถ้าจะพูดตรงๆก็คือค่อนข้างพร้อมกับโคลัมบีน่าแล้วนะครับเราต้องรอดูกันว่าโคลัมบีน่า
草地で少し休んでいくか？
skill จะเป็นยังไงแล้วก็ต้องรอดูกันว่าจะเนื้อเรื่อง patch หน้าจะเป็นยังไงเพราะว่าผมพูดตรงๆว่าตอนเนี้ย รอติดตามเนื้อเรื่อง patch หน้าอย่างเดียวแล้วนะครับผมเพราะว่ามันเนื้อเรื่อง patch นี้ของตัวนอตไคนี่ถือว่าค่อนข้างทำถึงนะทำถึงทำดีมากๆมีการ service คนดูค่อนข้างเยอะนะครับผมแล้วผมค่อนข้างชอบมากๆด้วยนะครับผมซึ่งเดี๋ยวเราต้องมารอดูกันนะครับผมว่า patch หน้าจะเป็นยังไงนะครับอันนี้ผมรอเป็นเกมที่ผมถ้าให้ผมพูดจริงๆนะในแง่ทุกเกมมาเนี่ยผมรู้สึกว่า Genshin Impact เป็นเกมที่ผมพร้อมที่สุดแล้วนะครับผมโดคันเองผมถึงแม้ผมจะมีเพชรพอผมก็ไม่พร้อมแล้วมันก็ไม่การันตีด้วยว่าผมจะได้ตัว เขาเรียกว่าตัวใหม่ใช่ไหมคุกกี้รันโอเวอร์เบรกนะครับผมถึงผมจะมีเพชรเยอะนะครับทำคุกกี้ตันง่ายๆเนี่ยแต่ว่าพอเป็นคุกกี้ Legend พอเป็นคุกกี้ Legend มาเนี่ยมันก็ไม่พร้อมอยู่ดีเพราะผมก็ต้องเติมอยู่ดีนะครับผมไม่เติมก็ต้องขยันเล่นนะครับฮงไกซาเรลนี่หนักเลยนะครับยิ่งไม่มีเพชรเติมไม่มีเพชรไม่มีเขาเรียกว่าไม่อยากเติมเพชรด้วยนะครับผมเพราะว่า meta ใหม่มาอีกนะครับแล้วเราไม่รู้ด้วยว่าตัวต่อไปจะเป็นตัวอะไรนะฮะ ลิฟต์เยอะยังไม่มานะครับ เราก็ต้องรอดูกันไปนะครับ แล้วเพชรนี่ก็คือแจกน้อยๆนะครับผมเพราะฉะนั้นแล้ว Genshin Impact เลยเป็นเกมที่ผมเพชรเยอะสุดนะเพราะว่าหลังจากที่ผมเปิดเนเฟอร์ไปผมก็ไม่เปิดตัวไหนอีกเลยนะ มีเปิดมาเอายาโฮด้าบ้างก็เซอร์4ดาวอ่ะนะครับผมแล้วก็หมดแล้วนะครับผมก็มีแค่นี้นะครับก็ประมาณนี้แล้วกันสำหรับ Genshin Impact นะครับผมก็เป็นเกมที่ผมพร้อมมากสุดแล้วก็ผมประทับใจในแง่ของตัวละครเนื้อเรื่องตัวละครเนื้อเรื่องเกมไอเนื้อเรื่องแบบเรื่องเกมไหมเรียกว่าเนื้อเรื่องหลักของเมืองแล้วกันนะครับผมถือว่าประทับใจมากสุดแล้วก็ผมมองเห็นว่ามีการพัฒนาการค่อนข้างเยอะที่สุดนะครับผมประมาณนี้แล้วกันนะครับผมสำหรับ Genshin Impact นะครับก็ ยังไม่หมดนะครับ เพราะว่าเรายังมีอีกเกมหนึ่งครับ อีกเกมหนึ่งที่ผม ภูมิใจนำเสนอนะครับผมเพราะว่าเป็นเกมใหม่ที่ผมเพิ่งเล่นในปีนี้นะครับผมและเกมเกมนั้นนะครับก็คือ Wuthering Waves นะครับผมเกมสุดท้ายที่ผมเรียกว่าเป็นเกมหน้าใหม่นะครับผมเป็นเกมน้องใหม่ของช่องผมเลยนะครับ เกมนี้นะครับผมซุ่มเล่นมาได้ประมาณ 3-4 เดือนแล้วนะครับผมเพราะว่า มีคนรู้จักแนะนำว่าเออเกมเนี้ยมันดีนะเนื้อเรื่องมันค่อนข้างดีเลยนะครับผมปัจจุบันมีการ ทำเนื้อเรื่องมาเพิ่มแล้วนะครับผมซึ่งผมมาเล่นตั้งแต่patch 2.2 มั้ยหรือ 2.3 ไม่รู้นะผมก่อน patch คาเทเทียเข้านะครับผมซึ่งก็ผมก็มาลองเล่นดูเออแล้วก็ปรากฏว่าเนื้อเรื่องมันดีจริงๆนะทุกคนเนื้อเรื่องมันค่อนข้างใช้ได้เลยนะครับผมเพราะว่าตอนแรกหลายๆคนค่อนข้างเมฆกับเนื้อเรื่องตั้งแต่patch 1.0 ใช่ไหมถ้าผมให้ผมเดานะครับผมพอขึ้นมา 2.0 เนื้อเรื่องก็เริ่มดีขึ้นเรื่อยๆนะครับผมแล้วพอมา2ผมค่อนข้างเห็นว่ามัน cinema เยอะมากนะตอนช่วงแบบคาเทเทียเข้ามานะครับแล้วพอเป็นลูป้าขึ้นมาเป็นออกัสตายูโน่นะครับผมพอมาเป็นเนื้อเรื่องของกาเวน่าเนื้อเรื่องของฝั่งลินาเซต้าถือว่าทำดีครับทำดีมากๆนะครับแล้วก็พอมา 2.8 นะครับผมเป็นในเรื่องของชิสะใช่ไหมโอ้โหเนื้อเรื่องดีใช้ได้เลยนะครับเป็นเหมือนกับ ได้ดูอนิเมะสักเรื่องหนึ่งนะเออนะผมซึ่งถือว่าเป็นอีกเกมหนึ่งที่ผมค่อนข้างชอบเนื้อเรื่องมากๆนะครับแล้วก็ตัวละครณปัจจุบันนี้ของผมก็อาจจะยังมีไม่ค่อยเยอะมากเพราะว่าผมเพิ่งเล่นนะครับมีหลุด rate ได้เนี่ยได้ น้องเสือชื่ออะไรนะหลิงหยาง แล้วก็คาชาโลมานะครับแล้วก็ที่เหลือก็จะมีเนี่ยครับมีเปิดมาตัวละครแรกที่ผมได้ที่เป็น 5 ดาวตัว limited เลยน่าจะเป็นฟีบี้นะครับตัวนี้นะเพราะว่าผมเอามาสำรวจนะ คนเล่าตัวบอกว่าเออถ้าเกิดอยากได้ตัวละครสำรวจอะฟีบี้เป็นคำตอบนะผมเปิดมีเปิดล็อกเชียร์มานะครับผมเปิดแบรนด์ แล้วก็ตัวละครนะครับนี่คาเทเทีย คาเทเทียผมค่อนข้างภูมิใจนำเสนอนะครับเพราะว่าโชคดีมาก ได้ นี่ครับ S1 S1 มานะครับถือว่าค่อนข้างดีมากๆนะครับแล้วก็ มีตัวไหนอีก เรามีลูป้านะฮะลูป้าผมก็เปิดมาเหมือนกันนะครับมาโบนะครับมาโบของเรานะฮะเปิดมาเป็น sup DPS มาช่วยบ้าง นะครับผมแล้วก็มี 3.5 มีเปิดโฟลว่าโฟลว่านี่เจ็บหนักสุดเลยเพราะว่าโฟลว่าผม โดนไปโอ้โหโดนยันหลุดอะนะครับผมหลุดได้วอลีน่ามาถ้าผมจำไม่ผิดแล้วก็ได้โฟลว่ามาก่อนตู้ไปประมาณ 2-3 วันเองนะครับก็ยังถือว่าดีอยู่นะครับ 2.6 ออกัสตากับยูโน่ผมข้ามหมดเลยนะครับไม่ได้เปิดเพราะว่าไม่มีเพชรแล้วนะมา 2.7 นะครับผมเปิดได้กาเบน่ามาเหมือนกันนะครับผมแล้วก็ มีมาเปิดถ้าผมจำไม่ผิดรู้สึกตอนช่วงโฟลว่า rerun มาผมเปิดชักโคน่าไปด้วยนะใช่ไหมผมจะไม่ได้ว่า ชักโคน่าเนี่ยมาตอนมา rerun มาตอนไหนไม่ชัวร์นะครับระหว่างกาเบน่ากับ โฟลว่าผมไม่มั่นใจแต่คิดว่าน่าจะกาเบน่านะนะผมน่าจะ rerun มาตอนนั้นผมก็เปิดมานะครับ แล้วพอมาช่วง 2.7 นะครับผม ชิวหยวนใช่ไหม ชิวหยวนกับกาเบน่านะครับผมก็เปิดให้กาเบน่าชิวหยวนผมก็ไม่ได้เปิดนะครับผมข้ามไปไม่มีเพชรแล้วนะครับ 2.8 มาชิสะ ผมไม่ได้เปิดนะครับมาเปิดนี่คาเทเลล่านะครับแล้วพอเข้ามาช่วง 3.0 นะครับผมก็มาเปิดลีเน่นะครับ ก็เดี๋ยวตอนนี้ก็รอดูนะครับผมเพราะว่าตอนนี้มอนี่ก็น่าสนใจมากๆแต่ว่าผมอยากได้น้องหัวชมพูที่มาตอนต้นเมืองตอนที่เราเข้าเมืองมาครั้งแรกมากครับที่เป็น cutscene นะครับลองรอดูกันว่าจะมา patch ไหนนะครับผมเพราะว่าเดี๋ยวถ้าเกิด diff มาแล้วแม่งเป็นน้องหัวชมพูคนนั้นเนี่ยผมบอกเลยนะครับว่าเละแน่ๆนะครับเพราะว่าตอนนี้ปัจจุบันผมมีเพชรอยู่ 4,500 นะครับผมมีอยู่ประมาณเกือบ 3,000 เกือบ30 โลนะครับซึ่ง บอกตรงว่า ไม่มี pity เลยนะครับหมดเกลี้ยงแล้วนะฮะ ถ้าน้องหัวชมพูเข้า patch หน้าผมต้องเก็บทั้ง patch ของ 3.0 เพื่อที่จะไปเปิดน้องหัวชมพูผมจำใจต้องข้ามมอนี่นะครับผมเพราะว่ามอนี่ตัวละคร ถือว่าค่อนข้างน่าสนใจแต่น้องหัวชมพูต้องมาก่อนเสมอนะครับต้องรอดูกันว่าจะเป็นยังไงนะครับผมแต่ว่าของตัว Wuthering Waves ก็จะมีประมาณนี้แล้วกันนะครับผมสำหรับ ตัวเขาเรียกว่า ID นะครับคลัง ID เรียกว่าเปิดศักราชน้องใหม่มาเลยนะครับ อันนี้รับเปิดแล้วรับของรางวัลนิดนึง ก็เนี่ยนะครับผมจริงๆก็หมดแล้วนะครับผมส่วนเรื่องEnd Game นะครับ End Game ผมก็ไม่ค่อยก็ยังมีปัญหาอยู่บ้างแต่ว่าของหลักๆอย่างเช่นพวก ตัวเรือนะครับเรือกับหอเนี่ยผมก็ค่อนข้างโอเคแล้วนะเพราะว่าเรือเองผมก็เล่นได้ค่อนข้าง เล่นได้คะแนนค่อนข้างเยอะละนี้บอกว่าอันไหนวะเรือ อยู่ไหนวะหาไม่เจอเอาเป็นว่านั่นแหละนะครับผมอันนี้ปะ นี่เรือเนี่ยเรือผมเล่นได้8ห้อง8นะครับผมแล้วก็หอผมเล่นได้36ดาวแล้วนะครับมีปัญหาแค่กับ end game ใหม่นะเพราะว่า end game ใหม่มันบังคับใช้ทีมค่อนข้างเยอะอยู่ไหนเอ่ย นี่นะครับ สังเวียนทรหดผมเล่นได้แค่200เพชรเองมั้งรู้สึก มันมีแจกเท่าไหร่50 200 250มีแค่2เล่นได้แค่200เพชรนะครับก็ไม่เป็นไรนะครับผมเล่นได้เท่าที่ไหวนะครับผมตอนนี้ ID ผมก็เล่นไปแบบตามมีตามเกิดอยู่นะครับผมก็โอเคประมาณนี้แล้วกันนะครับผมสำหรับคลัง ID ประจำปี 2025 นะครับผมรวมถึงความประทับใจแรกของทุกเกมในปี 2025 นี้นะครับผมแล้วก็จบกันที่ Wuthering Waves นะเป็นเกมน้องใหม่ที่ผมเพิ่งมาเล่นในปีนี้นะครับผมยังไงก็ปีหน้านะครับ 2026 ขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆนะครับผมขอให้สมหวังในทุกสิ่งที่ปรารถนานะครับผมแล้วก็ขอให้รวยๆนะครับผมขอให้ผมด้วยรวยๆนะครับผมแบบว่าแบบซื้อหวยอะไรอย่างนี้แล้วกันนะแบบเอ้ยหยิบมาเลขสักเลขหนึ่งถูกหวยอะไรอย่างนี้นะครับผมแล้วก็ขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆสมหวังในทุกสิ่งที่ปรารถนานะครับผมแล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่อีกปีหนึ่งนะครับผมกับปี 2026 ผมก็จะยังไม่หายไปไหนยังทำทุกเกมอยู่เหมือนเดิมนะครับผมถ้าเกิดผมว่างถ้าเกิดผมมีเวลาก็จะยังทำอยู่เสมอนะครับผมโอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ประมาณนี้นะครับผม Happy New Year 2026 ทุกท่านด้วยนะครับผมแล้วไว้เจอกันใหม่ปีหน้านะครับผมสำหรับปีนี้ขอลากันไปก่อนนะครับผมไว้เจอกันครับบ๊ายบายครับ